ที่พวกเราจะต้องแผ่เมตตาให้กับท่าน และแผ่แล้วเราจะขอบารมีขออะไรจากท่านแล้วแต่บุญบารมีของเราเอง ตอนนี้ฉันกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่
สองพันเก้า
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
เป็นพี่ฉันอีก
หกสิบเจ็ด
นำนี่จ่าเนาะ
จ้ะ หกสิบเจ็ด
อายุเท่าไหร่
มันหกสิบหกโอ้จ้ะ
อืม
ฉันหก
ฉันเกิดนี่อะไรอยู่ตั้งแต่ ทำไมจึงมาสร้างวัดที่บุรีรัมย์
เออก็นู่นไหน
มันเป็นนึกถึงสมัยวรมันที่เจ็ด พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะโยมเป็นญาติกันหมดนะ
จ้ะ
ถ้าเราไม่เป็นญาติไม่ได้เจอกันวันนี้พอพอนั้นปุ๊บ ผู้ใหญ่เนี่ยมาถึงปุ๊บบริการเหมือนกับเป็นลูกน้องทหารเก่า เป็นลูกน้องเก่าเห็นไหมบริการไปถ่ายรูป มันเป็นวาระซึ่งจะต้องต้องมา อย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไม่รู้จักได้แม่ตะเคียน ก็เลยบอกแม่ตะเคียนชื่ออะไรท่านว่าท่านชื่อพรรณราย ท่านให้ตั้งชื่อพรรณราย
เหมือนกับว่าเป็น โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
เราที่เราได้มาเจอมีบุญ
สวัสดีนะคะพบกับพวกเราในช่องงามโชค Family นะคะวันนี้ แม่ตุ้ยก็ มาถวายสังฆทานที่วัดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เรา
จุดธูปคนนี้ขอขมากรรมต่อท่านก่อนเด้อ ขอขมากรรมก่อนใครที่เอาไปทำไม้แต่ผู้ใหญ่บ้านนะ
สมากรรมคือสมาการกระทำ
เออ
ที่เราได้พลั้งพลาดไปไม่รู้ไม่รู้โดยเท่าไม่ถึงการเนาะ
อืมอืม
อนุให้พาพูดด้วยแบบเนาะพูดไม่เป็น
เดี๋ยวจะนำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านคง
มาผมจนเคสมอ
เป็นโซดาจืดเลย
โอ้ยเอาฮึบลงตะครูนคือรุดนี่ มือกินมือกินเนี่ยนะ
แม่ตะเคียนนะคะท่านชื่อว่า พรรณรายนะคะ
แล้วบนเตที่กาดมาจากคือเตียงสลุมสลุม
ที่รถตะยัวตามปรุงยิงเตือน กิจอกิจอ
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
รวมกันเลย ผู้ใหญ่มันจะคุยโทรศัพท์อยู่
ผู้ใหญ่มาเด้อ
โมโมเธอเด้อ
ไม้ตะเคียนต้นนี้ใหญ่
ครับน่าจะไปอยู่ที่ดีตรงนี้เนาะ
ก็บอกท่านว่าอยากจะ ยกไปตั้งเป็นศาลาท่านแล้วเอาเนี่ยไม้ทั้งหมดไปขึ้นไว้บนแท่น ท่านคงอนุญาตยกขึ้นที่สูง
ยายโง่เลยลืม
เอาครับอย่างเดียวไม่มีหลวง ครับท่านนาย
ครับผมเดี๋ยว
เขาด่วนก็นาราคิริง
นาราคิริงใครชาว
ขอเข้ามานะ
ครับ
อุกาตั้งใจให้ดีอุกาสะขมามะพันเต สัพพัง อปราทัง ขามาทเมพันเต อุกาสะ ขมามะพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใดๆก็ตาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อแม่ตะเคียน ลูกหลานแม่ตะเคียน พ่อตะเคียน ตลอดทั้ง ลุกขเทวาทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย
เจ้าที่ทั้งหลาย
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนา
ด้วยไม่เจตนาก็ดี
ด้วยไม่เจตนา
ด้วยรู้ก็ดี
ด้วยรู้ก็ดี
ด้วยไม่รู้ก็ดี
ด้วยไม่รู้ก็ดี
โปรดงดโทษ
ของดโทษ
อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเทิน
เป็นต้นไปด้วยเทิน
อิทางปุญญพลัง
ทางบุญญาพ
บุญใดๆก็ตาม
บุญใดๆก็ตาม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ได้บำเพ็ญมา
ในอดีตก็ดี
ในอดีตก็ดี
ในปัจจุบันก็ดี
ในปัจจุบันก็ดี
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนบุญ
ให้แก่แม่ตะเคียน
ให้แก่แม่ตะ
ตลอดทั้งบริวารทั้งหลาย ลุกขเทวาทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย
เจ้าที่ทั้งหลาย
ให้ได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
ให้ได้รับเอาส่วน
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
บำเพ็ญมา
และวันนี้
และวันนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำน้ำ
ได้นำน้ำ
กล้วย
กล้วย
ผลไม้
ผลไม้
นมเนย
นมเนย
และอาหารต่างๆคาวหวาน
และอาหารต่างๆ
ให้แก่แม่ตะเคียน
ให้แก่แม่ตะเคียน
ตลอดทั้งเทวดาทั้งหลาย
ทั้งเทวดา
ได้มารับเอา
ได้มารับเอา
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ในวันนี้
ในวันนี้
และขอและขอให้แม่ตะเคียน
และขอให้แม่
ได้นำโชคลาภ
ได้นำโชค
มาสู่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาสู่พวกข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
อธิษฐานดีนะ
ตาลือ
ปักตรงนี้นะ ปักเลย หมดแล้ว ปักเลย
โอ้ ไปทางจริงนะ นะ
ขออนุญาตไปเอารายชื่อเขาแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ส่งให้เขา
อืมอย่ามัน อย่า เลย ตรงตรงนะ
จ้า
ยายทั่วไปปักไว้ยัง
ปักไว้ ตัวปักไว้
ยายไหน
เป็นเลยเนาะปักเป็นบาน
ยายไปเสียบจักที
สามตัวพอ
มาเอาเยอะเราเอาสามตัวนี่แหละ
วันนี้แต่ละคนอารมณ์ดีๆทั้งนั้น
อารมณ์ดีก็น้อยจุดเทียนกับเทียนมันได้หยดใส่พื้นนะหยดใส่มือก็เจ็บ
ใครจะลองของไม่ละหยดอีกสักหยด เออ
แม่ตะเคียนพรรณรายนะคะ
เดี๋ยวตั้ง ทำสมาธิอธิษฐานจิตนะ อธิษฐานจิต
มาลุกขึ้นลุกมาลุกขึ้น
จึงรับพร บุญกุศลที่เราทำอุทิศให้แม่ตะเคียนชื่อว่าพรรณราย ไปตั้งใจรับพรนะโยมอธิษฐานเสร็จหรือยังโยมใครก็ได้เอาน้ำ หยาดน้ำนะ น้ำตัวแทนทั้งสองขวดก็ได้ นะเด็ก หยาดน้ำจะสวดมนต์ให้แต่ยะถาให้พรนะ ตั้งใจนะทุกท่าน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหากังทิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีติทายุโกภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาเปนุจัตตารโร ธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพรังพุทธาโภคาพตาวตนาวิตินาอาปทาสเมอุทคาทักขินาทินาอาโทปัญจปริกตาอุปติตาสิรวันโตสัญญาตาพรหมจาริโนยาตทังโภคามิจยะบัณฑิโตคารมาวสังโสเมอัโทอนุปโตกายังอนาตุปัจยังเอตังอนุตรังมัจโจอริยธรรมเมติโตนโรอิเทวนังปสังสติเปจสเคปโมทติติอายัญจะโคทักขินาทินาสังขามีสุปฏิติตา ทีคารตังหิตยาสถานุโสอุปกัปปติโสยาติธโมจะอายังนิตสิโตเปตานะปูจาจักดารพรัญจาปิคุณามานุปาตินัง
ทั้งหมด
อวิราโหนโต
อเวราโหน
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็น
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกัน
อานิคาโหนโต
อวิรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็น
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ขีอัตตานัง
สุขีอัตตา
ปริหารันโต
ปริหารัน
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกาย
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เชิญแม่ตะเคียนมาไหว้พระพร้อมกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ จะมีอะไรมีกล้วย มีขนม ถ้าไม่ผิด ครู ก็สามารถลาไปทานได้นะ แต่บางคนเอ๊ะของนี้จริงแล้ว แม่ตะเคียนท่านเป็นเทวดานะท่านไม่ได้เป็นผีนะ ท่านเป็นเทวดา
ถ้าทานได้จะทานอยู่
อนุญาตเลย
ให้อายุมั่นขวัญยืนให้มัน
เออเป็นยาเลย
หมดโรคหมดภัยจ้ะ
นะ ขออนุญาต แม่ตะเคียนนะว่าหลังจากที่ขอให้ลูกหลานได้นำไป ทานไปเป็นยา แม่ตะเคียนเอ้ย นำโชคลาภนะ อย่าให้ถูกอย่าให้ถูกทุกคนสามตัวพอ นะ
ได้ดูตรงไหนหลวงพี่
ไม่เรียกหลวงพี่เลยนะ
หลวงตามันนก
หลวง
เดี๋ยวท่านคงบอกเองอะไรโยม
เมื่อกี้ว่าให้เรียกหลวงพี่เนาะ
ท่านท่านคงคงบอกเองนั่นแหละนะ แต่ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ หกสิบเจ็ดใช่ไหม
พี่เยดาซื่อๆหน่อย พี่เยดา
นี่พวกเขานี่ยังไม่ถึงหกสิบสักคนหรอกนี่
เหรอ
แล้วเกือบแล้ว
เหลืออีก
อันนี้อันนี้จะเจ็ดสิบแล้ว
จ้ะ
หกสิบเจ็ดแล้ว
พี่เยดาซื่อไปเฮาอยู่เนาะ
แล้วก็แม่ตะเคียนนะอาตมา ถ้ามีบุญบารมีก็ขออัญเชิญแม่ตะเคียน
เราอยู่เฮ้ยนี่
ไปประดิษฐานที่ทั้งหมดนี่แหละนะมันจะเป็นไม้ต่างๆไป จะเป็นพระรามแม่ตะเคียนที่ที่บุรีรัมย์ด้วย แล้วแต่ท่านจะเมตตา แล้วแต่บุญบารมี ไปแผ่เมตตาเพราะว่าเห็นวางตรงนี้แล้วก็
ครับให้ไปอยู่ครับเอารถมานี่เลย
อยากจะไปทำศาลางามๆแล้วให้คนไปกราบไปไหว้
มีร่มเนาะ
แม่ตะเคียนก็ได้บุญด้วยนะ
วางอยู่อย่างนี้จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
เอาอยู่ในร่มไหม
เนี่ยอย่างนี้นะใครไปตัดถือว่าคนนั้นโทษทีนะ สวยที่สุดเลย เนี่ยตัดไม้ตะเคียน ไม่รู้มีอันเป็นไปหรือเปล่าไม่รู้นะเรื่องพวกนี้โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
แต่นี่เขาเอาขึ้นมาจากน้ำหมด
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ต้นนี้ไปไหนไม่ได้ก็เลยบอกว่าถ้ามีบุญบารมีนะแม่ตะเคียนนะอาตมาก็ขออัญเชิญ แม่ตะเคียนตลอดทั้งบริวารทั้งหลาย เนี่ยเศษอยู่ตรงเนี้ยไปประดิษฐานเป็นศาลาที่วัดโนนสำราญ ตำบลหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะเสริมบารมีให้กับตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอัญเชิญไปแล้วตรงนี้ไม่ใช่ ทุกอย่างก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อนุโมทนาญาติโยมทุกคนนะ โอ้โหรุ่น รุ่นนี้รุ่นพิเศษอ้าวมาตรงนี้แล้ว
มันก็
เจ็ดแดงโจก็คืออันนี้ยั่ว
อันนี้ยูอันนี้ยู อันนี้ยูเนาะ
ยิ่งอยู่หัน
ดีเนาะเนี่ยอารมณ์เราก็ มีแต่สิ่งที่ดีที่งามเข้ามา
คุยตรงตรงไหม
แล้วเอ๊ะขยับไปเอ๊ะร้อนเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่พานจะขออนุญาตเก็บคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด
วันนี้รู้สึกแต่ละ
แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะในช่องงามโชค Family นะคะ
หมดหนี้หมดสินนะ เออหมดหนี้หมดสิน
ไม่ขอ ไม่ขออะไรหรอกขอให้หมดหนี้หมดสิน
โรคหมดภัย
ให้แม่ตะเคียนไปเข้าฝันนะครับ อืมเข้าฝัน
ให้แม่ตะเคียนให้เลยเข้าฟันให้เลย
ให้เลย
ตัวแดงๆบ่
ให้เลย
จริง
<laughs>
ตอนนี้เลย